นะครับ ครับก็ขอบคุณเมืองไทยประกันชีวิตนะครับยัง ครับขอบคุณเมืองไทยประกันชีวิตนะครับที่เลือกสีบานเย็นมาใช้ ในแบรนด์นะครับว่ามันทำให้พวกเรารู้สึกสบายใจมากตั้งแต่เข้ามาในบริษัทแล้วเห็นนู่นเห็นนี่เป็นสีบานเย็นทั้งยังมีทั้งซุปซีดใช่ไหมครับแล้วก็ กระลองนะครับก็คือขอบคุณมากๆมันเป็นความสบายใจที่เราได้เข้ามาแล้วรู้สึกว่าการทำประกันชีวิตเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องซีเรียสอะไรเลยมันเป็นเรื่องที่ดีต่อตัวเราเองเป็นเรื่องที่ผ่อนคลายแล้วก็เป็นเรื่องสบายๆนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ให้ความสนใจพวกเราในวันนี้แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ติดตามพวกเรามาตลอดนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับเมืองไทยประกันชีวิตนะคะที่มอบความคุ้มครองดีๆให้เราแล้วก็คอยดูแลเรามาตลอดแล้วก็จากนี้ไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะขอบคุณสำหรับการดูแลพวกเราเช่นกันพวกเรา อิ่มหมีพีมันอ้วนท้วนสมบูรณ์และมีความสุขมากๆกับพวกคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับผม ครับ
ครับ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่ต้อนรับพวกผมเป็นอย่างดีเลยนะครับตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงครั้งนี้ก็รู้สึกประทับใจมากนะครับแล้วก็วันนี้ก็ได้รับเสียงกรี๊ดแล้วก็แรงเชียร์ก็ขอบคุณมากเลยครับรวมถึงแฟนคลับด้วยนะครับที่วันนี้ก็มาเชียร์นะครับขอบคุณมากครับ
ผมนะครับบอดี้สแลมนะครับ คุณบอลแฟนครับ
ค่ะสำหรับหนูนะคะ หนูก็ขอขอบคุณพี่ๆมากๆเลยนะคะ มันมากกว่าคำว่าขอบคุณนะคะ หนูตื้นตันมากค่ะจนพูดยังไงก็พูดไม่จบค่ะ
อ๋อ
แล้วก็หนูก็ ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ที่แบบว่า คอยเป็นกำลังใจให้มาตลอดตั้งแต่อยู่ในบ้านนะคะ จนออกมานอกบ้านนะคะ ก็แบบพี่ๆแบบขอบคุณสำหรับความเอ็นดูที่เห็นหนูเป็นลูกเป็นหลานในครอบครัวนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
คุณครับ
ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่ให้การต้อนรับพวกหนูอย่างดีตั้งแต่วันแรกที่หนูก้าวเข้ามาในบริษัทนี้ ที่มาเยี่ยมเยียนพวกพี่นะคะแล้วก็จนวันนี้พี่ๆก็ยังเหมือนเดิมให้ความอบอุ่นกับพวกหนูเหมือนเดิม นะคะก็ขอบคุณจริงๆแล้วก็ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนนะคะที่อยู่กับเราตลอดเวลาตั้งแต่ซีซั่นนี้เริ่มและตอนนี้ก็ยังอยู่กับเราอยู่เรารักทุกคนอย่างที่ทุกคนรักเราค่ะ
ผม น้องแอนครับ
ค่ะสำหรับแอนนะคะขอบคุณเมืองไทยประกันชีวิตนะคะที่ให้การสนับสนุนพวกเราทั้ง AF6 แล้วก็สนับสนุนมาตั้งแต่ซีซั่นก่อนๆด้วยนะคะมันเป็นพระคุณมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นสิ่งดีๆอะไรก็แล้วแต่ที่มอบให้เราเราสัมผัสได้ถึงความจริงใจจริงๆค่ะขอบคุณพี่ๆเมืองไทยทุกๆคนนะคะขอบคุณแฟนคลับเมื่อกี้พี่บอกไปบอกว่า เห็นหน้าทุกคนก็พอใจใช่ไหมคะสำหรับแอนเห็นหน้าแล้วก็ได้อยู่ใกล้ๆทุกคนนั้นก็พอใจเหมือนกันค่ะขอบคุณค่ะ
ฟังหรือเปล่า
พูดซะไม่มีให้พูดต่อเลย
พูดเหมือนกันเลย
มาอยู่สุดท้ายด้วยตอนเรื่องก็ ที่จริงเรื่องอื่นทุกคนพูดกันหมดแล้วนะคะแต่ว่าขอบคุณเมืองไทยประกันชีวิตนะคะในด้านกรมธรรม์ก่อนแล้วกันนะคะก็ให้ความมั่นคงกับชีวิตมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการดูแลจากบริษัทนะคะแล้วก็ทุกๆอย่างนะคะจากพี่ๆที่อยู่ในเมืองไทยประกันชีวิตนะคะบริษัทนี้นะคะเป็นบริษัทที่ดูแลทุกคนจริงๆนะคะไม่ได้ดูแลเฉพาะ AF6 นะคะแต่ดูแลทั่วถึงนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะขอบคุณแฟนคลับนะคะที่เป็นเหมือนกรมธรรม์เหมือนกันนะคะเพราะว่าถ้าไม่มีพวกพี่ๆหนูก็รู้สึกไม่ค่อยมั่นคงกับชีวิตเท่าไหร่นะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้ะ
สวัสดีค่ะ
นี่เดี๋ยว
ไม่มีอะไรพูดแล้ว ก็ สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกตั้งแต่มีเมืองไทยประกันชีวิตเข้ามานะคะคือความอุ่นใจความปลอดภัย ที่เข้าในบ้านเรารู้สึก ตั้งแต่ได้รับกรมธรรม์มานะคะเรารู้สึกว่าชีวิตเรามีเป้าหมายมากขึ้นก็คือ
อ่ะ
ไม่ว่าเราอาจจะวันไหนไม่รู้ครอบครัวเราก็ยังมีที่รองรับนะคะแล้วก็อุ้ยมองแล้วก็ขอบคุณ
อ่า
พูดอะไรดี ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับนะคะคือทุกวันนี้ เราอยู่กับพี่ๆมากกว่าที่จะอยู่ครอบครัวอีกซึ่งวันนี้พี่ๆเป็นครอบครัวของพวกเราแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะ
อ่า ครับเชื่อว่านิวตี้ต้องพูดได้คนสุดท้ายเพราะคนมีไฟที่ปากยังไงก็พูดเก่งนะ เอาละทีนี้น้องๆมามีกิจกรรมให้น้องๆด้วยหนึ่งกิจกรรมเพื่อจะเช็คดูว่าพวกเรา12คนที่บอกว่ารักกันเนี่ย รักกันมากแค่ไหนนะครับพี่ก๊อฟมีโจทย์ให้ง่ายๆ พี่ก๊อฟอยากให้น้องมีเลขอะไรช่วงนี้เลข17ดีกว่าเลข17เป็นเลขดี4 4เดี๋ยวผู้หญิงบวกกันเจออะไร6
10ค่ะ
10
6 1ค่ะ
เจอ1 10 10 10
17ค่ะ
17โอ้โหฉันเอา2คนได้ไหมขอเป็นคู่ ขอเป็นคู่2คน2คน ขอเป็นคู่เพราะอะไรรู้ไหมฉันจะสุขสันต์วันเกิดเขา
Happy Birthday รอบที่100
ขออีกรอบขออีกรอบแม้แต่กี้ตื่นเต้นเพลงเขาปูมาไม่ได้รู้นี่ไม่รู้ตัวเลย คือน้องแท็บบี้นะครับให้ถือกำเนิดเกิดเมื่อวันที่1ตุลาคมนะครับใช่ไหมจ๊ะส่วนซานีนะครับก็ถือกำเนิดเกิดขึ้นมา10ตุลาคมครับแล้วนี้ก็เดือนตุลานะครับก็พวกเรามาร่วมกัน Happy Birthday ให้น้องๆอีกครั้งครับเพลงมา Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you สุข สันต์วันเกิดครับซานีทับบี้ครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวหนูเป่าทางนี้ค่ะเดี๋ยวพี่ล้ม
5 4 3 2 1ปรบมือให้กับซานีทับบี้ครับ Happy Birthday ครับ เอาละครับเดี๋ยวพี่
ขอบคุณค่ะ
staff เก็บไมค์น้องๆเลยครับเอาละครับช่วงต่อไปนะครับเอาล่ะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงนี้อย่างที่บอกนะครับ